ใครเคยนั่ง BTS แล้วลงผิดสถานีบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ครูเก๋ลง BTS ผิดสถานี ทำให้วันนี้ได้เรียนรู้ความรู้ใหม่ๆจากข้อผิดพลาดค่ะ เวลาที่เราขึ้นรถไฟฟ้าใช่ไหม เขาจะมีบัตรแบบเนี้ยเพื่อสแกนระยะทางเอาไว้ใช่ไหมคะ ถ้าเราลงผิดเราจะไม่สามารถออกประตูที่เขากั้นไว้ได้ครูเก๋ออกไม่ได้ค่ะ เราไม่รู้ก็แค่ไปถามคนที่รู้ค่ะ ผิดพลาดก็ยอมรับแค่นั้นเอง ครูเก๋ไปถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นเขาบอกว่ามันมี 3 เคส ถ้าเกิดว่าเราลงก่อนสถานีที่เราจะลงที่เราจะไปเนี่ย กรณีแบบนี้ไม่เป็นไรเพราะเราจ่ายค่าโดยสารเกินมาแล้ว แต่ว่าถ้าเราลงเลยสถานี แล้วเราคิดว่าโอเคฉันลงผิดตรงนี้แล้วฉันก็จะไปต่อเลย กรณีแบบนี้เขาจะเช็คระยะทางแล้วให้เราจ่ายเงินเพิ่มในส่วนที่มันเกินมาค่ะ แต่เคสของครูเก๋เป็นเคสที่ 3 คือยังไงซะครูเก๋ก็จะลงตรงสถานีที่มันเลยมาแล้ว คือเราจะไปธุระตรงนั้นนะคะ เคสแบบนี้คืออ้อมไปขึ้นรถอีกฝั่งเพื่อที่จะไปลงอย่างที่ที่เรานั่งเลยมาค่ะ ผิดพลาดก็แค่เริ่มต้นใหม่อย่าไปเครียด ตอนนี้ถึงที่หมายแล้วนะคะ บ๊ายบาย